ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับปังปอนเมียฝรั่งติ๊งต๊องแฟนเพจอีกคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ปังปอนกับสิพาลัดเลาะป่าเนาะจ้าไปหาของป่าพี่น้องจ้าอยู่ที่ตลาดห้วยเดื่อนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง ปังปอนก็มาเส้นทางเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ลัดเลาะมาเนาะจ้าตัดเข้าหนองเรือเลาะมาทางเขื่อนอุบลรัตน์จ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะเพิ่นหาปลาอยู่นำเลาะเขื่อนเนาะค่ะ เก็บมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็ลัดเลาะมาอีกเส้นทางหนึ่งจ้าอำเภอโนนสังพี่น้องเพื่อตัดเข้าไปจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะจ้าขับมาเรื่อยๆจ้าพี่น้องจ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดสกายวอล์กอยู่ข้างทางใหม่ๆก็อยากจอดแวะเบิ่งอยู่จ้าแต่มันร้อนเนาะอันนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วพี่น้องน้องงัวโลละสามร้อยจ้าพี่น้องจ้าปังปอนก็ย่างเลาะเรื่อยเปื่อยไปเบิ่งจ้าพี่น้องเบิ่งพี่น้องของป่าดอกกระเจียวเฮานะคะงามงามพี่น้องปังปอนก็จัดมาซะสองถ้วยพี่น้องจ้าถ้วยละยี่สิบบาทเนาะจ้าบ่พลาดพี่น้องมันหอมเอามาลวกแล้วมันหอมมันแซ่บจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็ย่างลัดมาทางนี้เนาะหน่อไม้ก็มีแต่หน่องามๆอวบๆจ้าพี่น้องจ้าหน่อไม้หวาน อันนี้ก็เป็นอึ่งนะจ๊ะแต่ว่าบ่ทันได้ไข่ดอกพี่น้องเพิ่นก็ว่าไข่อยู่แต่เหลียวหาไข่บ่ทันได้พ้อจ้าปังปอนก็เลยบ่ได้เอาเนาะย้านมันบ่ไข่พี่น้องจ๋าเต้นโด่งๆเด้งๆอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดขมเด้อจ้าถุงละห้าสิบบาทเอาไปแกงนะคะเอาไปใส่ตู้เย็นก็ได้พี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นแมงดานะคะผักแก่นขอแก่นขมจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นหมักไข่ผำเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นกระเทียมจ้าพี่น้องจ๋าย่างขาดมาบ่ได้ก็คือบักขามเทศจ้าผ่านไปบ่ได้จ้าได้จอดแวะซื้อคือเก่าพี่น้อง ย่างมาทางนี้ก็เป็นแมงดาอีกแล้ว อันนี้ก็จัดไปซะห้าโตจ้าพี่น้องจ้าห้าโตร้อยเนาะ อันนี้แมงกีนูนจ้าพี่น้องจ้าตัวใหญ่ใหญ่ไข่แซ่บแซ่บบางคนก็จัดไปถุงหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็หนังงัวเนาะจ้าหนังงัวต้มเพิ่นเนาะขาดบ่ได้เลยจ้าพี่น้องจ้าหลากหลายของอยากของกินพี่น้องเอ้ยอยากให้พวกเจ้ามาย่างซื้อย่างชมนำกันเนาะพี่น้องจ้าเบิ่งผลหมากรากไม้ของป่านะคะหมากน้ำหมากขี้เคียอันนี้ผักกูดง่องเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักอิหยังเนาะผักกะแยงติหือปังปอนก็บ่ค่อยคุ้นนะคะปลาหงปลาแห้งนะคะ เอาไปแกงใส่ผักมีสี่ใบ อันนี้ก็เป็นบักม่วงแก้วเฮานะคะบ้านเมืองเฮาเนาะปังปอนก็บ่ได้ซื้อไปจ้ะพี่น้องจ๋าย้านหิวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยซื้อหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็ฮวกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หวานนะคะ อันนี้ปังปอนก็ได้ซื้อมาซิมอยู่พี่น้องหวานสมคำเพิ่นเว้าเพิ่นปากอีหลีพี่น้องจ๋าตอนแรกก็บ่กล้าซื้อหลายเนาะย้านเพิ่นตั๋วพี่น้องเอามาต้มเบิ่งหวานอีหลีจ้ะอันนี้ก็เป็นมันแก้วมันเผาเนาะค่ะ หลายอย่างหลายแนว หลายอย่างย่างไปย่างมานะคะ หลายอยากมากอย่างจ้ะพี่น้องจ๋าผักมีสี่ใบโอ้ย แต่ว่าเหมารถมารอบนี้ก็อันนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจุดมุ่งหมายไข่จักจั่นจ้า